เอ้าก็มันสำคัญที่สุดไง
เออ
ไม่งั้นมัน
ไม่
สิ่งสำคัญคือเขาอยู่ด้วยไม่ใช่วัด
กูนี่สำคัญสุดไอ้เหี้ยมึงไม่จำไม่ได้ได้ไง
วันครบรอบมันเป็นอะไรก็ได้หรือเปล่า
โอ้โหมันมี
กูว่าไอ้การที่เรามีไมค์เนี่ย มันดูมีแบ่งไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
<laughs> ไอ้โจ้
อ่ะอ่ะถ้าพี่ลองคิดว่าพี่เป็นนักแต่งนิยายพี่จะอยากเก็บอะไรของแฟนไหม
เออ
ไม่ดิก็ต้องเป็นอาหารจานสุดท้ายที่เขากินดิ
กางเกงในดิ กางเกงในของเขากลิ่นของเขาที่ยัง
ต้องเป็นหัวใจอยู่แล้ว
หัวใจจะไป
ติดกางเกงในอยู่โอ้ โอ้ ฉันคิดถึงเธอ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับและวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเพื่อนๆอะไรพี่ไม้
ครับผม
ออก
ทำไม
ได้ไหม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆเหล่าสตรีมเมอร์หลายเช่นเคยกับ
ครับผม
ภรรยาของเขานี่อ่ามาแบบแพ็คคู่
อ่า ผมมีคูปองมาให้คุณด้วยครับผม
ตามมาถึงที่นี้เลยเหรอ
เอาเลยเหรอเอาเลยก่อนเลย
เอาเลยเหรอ
อ่าผมให้คุณปิดคลิปนี้ซะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นบอร์ดเกมกันนะฮะนี่มีชื่อว่า Sound fishy นั่นเองนะครับ
อ๋อ
Sound fishy อ่าสำหรับบอร์ดเกมนี้นะครับกติกาก็คือกติกาสำหรับเกมนี้ในแต่ละรอบจะมีหนึ่งคนเป็นคนทายส่วนคนที่เหลือต้องเล่าเรื่องจากโจทย์ที่กำหนดซึ่งจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เล่าเรื่องจริงคนทายจะต้องหาให้ได้ว่าใครกันที่เป็นคนเล่าเรื่องจริงถ้าเข้าใจกติกากันแล้วเราไปลุยกันเลยครับ คำถามนะก่อนที่จะถูกนับว่าเป็นเครื่องปรุงซอสมะเขือเทศถูกจัดจำหน่ายในหมวดหมู่อะไร
เริ่มใครก่อนเริ่มที่
อ่ะนิวนิวลืมตา
เริ่มเริ่มอ่านิว
เริ่มตั้งแต่ไม่ก่อน
ได้
นิวอยากถามใครก่อนเดี๋ยว
ถามไม้ก่อน
ถามถามเคลียร์ก่อนเพราะเขางง
อ่ะถามเราก่อนก็ได้คำถามมันถามว่าก่อนที่จะถูกนับว่าเป็นเครื่องปรุงเนี่ยไอ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศอ่ะ
ถูกจัดจำหน่ายในหมวดหมู่อะไร
ถูกจัดจำหน่ายในหมวดหมู่เครื่องดื่มมาก่อนอืมเพราะว่ามันเป็นของของเหลวเขาก็เลยตอนนั้นเนี่ยเครื่องเครื่องปรุงอะไรพวกเนี้ยมันยังไม่ค่อยฮิตในยุคสมัยก่อนเขาก็เลยเห็นว่าของเหลวเนี่ยให้เป็นเครื่องดื่ม
ไอ้เชี่ยมันเขียนยาวขนาดนั้นเลยวะ
ไม่มีแต่ว่าเราเราต้องพูดให้นิวเชื่อไง
อ๋อ
แบบน้ำมะเขือเทศอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่เป็นเครื่องดื่มถูก
อ่ะอ่ะ งั้นเขาได้ละ
อ่ะงั้นไม้ต่อเลย
ยาอันตรายครับใช่วินาอันตรายเพราะว่า คน <laughs> อ่า
เพราะว่าอะไร
ฝรั่งทำอาหารเขาไม่ชอบไงซอสมะเขือเทศเทบนพิซซ่าไง
อ่ะพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ก่อน
ตาใคร เอาพี่ก่อนเปล่า
เอาพี่ไม้ก่อน
อ่าพี่ไมค์
อ๋อมันอยู่ก่อนเป็นเครื่องปรุงใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ใน หมวด ผัก ผัก
ผัก
ก็ผักไงก็มะเขือเทศทำมาจากผักก็เลยแบบไปเข้าห้างปุ๊บก็คือไปที่หมวดผักเลยแล้วก็
อืม
อ๋อ
จะเจอ
ดูมีเหตุผล
มะเขือเทศเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่มีแยกหมวดเครื่องปรุงหมวดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหมวดผักหมวดผลไม้หมวด
อืม
เขาตรงสุดแล้วนะ
อะไรเงี้ย
อ่ะพี่วีพี่วี
อืมเอาเลยเหรอ
พี่วี
แน่ใจ
นิวว่าพี่วีกับปลาสีฟ้าแน่เลย
พี่วียังไม่ทันพูดเลย อ่ะพี่วีว่ามา
อยากแก้ท้องเสีย เพราะอะไร
ก็เหมือน
ยาแก้ท้องเสียเพราะว่าเวลาคนขี้แตกสมัยก่อนอาจจะแบบ แบบว่าซด มะเขือเทศเลยซอสมะเขือเทศ
อ่ะเป็นที่เข้าใจกันว่าถ้ากินปุ๊บจะท้องเสีย
มันมี มันมีสรรพคุณแก้ท้องเสียเหรอ
แก้ท้องเสียไง
อ่ะแก้ท้องเสียเหรอ
เออยาแก้ท้องเสีย
มัน
เอาสรุปไม่ได้กินแล้วท้องเสียเหรอ
ไม่กินเป็นยาแก้ท้องเสีย
อันนี้ใกล้เคียงกับไม้เลยนะอันนี้ยาอันตราย
แต่อันนี้ยาแก้ท้องเสียอันนั้นอันตราย
เออส่วนเราส่วนเราเครื่องดื่มส่วนพี่ไมค์
อันนี้ยาแก้ท้องเสีย อืม
เกมนี้มันง่ายไปปะ
ผัก อ่ะแล้วตอบได้ปะ
เย็ดกูนึกว่า เค เค สอง
มันก็ควรจะเป็นผักปะวะเร็วก็คิดง่ายๆปะ
เออมันควรจะเป็นพี่ไม้ปะ
เครื่องดื่ม มันเป็นเครื่องดื่ม
มันไม่เห็นจะยากอะไรเลย
เตง ในฐานะคนยุโรปตัวเองมันคือเขา
ไม่ใช่อ่ะ
สมัยก่อนมันยังไม่แบ่งเชลฟ์ละเอียดอย่างนี้มันก็เลยเป็นแบบมันมีแค่ผักในตลาด
ไม่แต่ว่า
ยาแก้ท้องเสียดิเวลา
อะใครจะมี
แต่ว่าซอสมะเขือเทศอ่ะซอสมะเขือเทศมันเป็นของเหลว
กินพิซซ่า ไม่ คนคนอิตาลีอ่ะกินพิซซ่าไหม
ไม่กินอ่ะกินคุณกิน
ไม่เขากินแต่เขาไม่ราดซอสใช่ไหมแต่พอแบบอุ้ยท้องเสียเขาก็แบบคิดด้านเลย
ใช่ ไม่ได้ล่าไม่ได้มันคือยาอันตรายล่าคือโดนประหาร
ไม่
ล่าซอสมะเขือเทศโดนประหารเลยพิซซ่า
มันคือของเหลวมันซอสอ่ะมันเป็นของเหลวเขาเลยนับมันเป็นเครื่องดื่ม
มันคือผักผลไม้ธรรมดานี่แหละเขาแค่คั้นไปเป็นซอสใช่ป่ะก็มันก็ยังอยู่ในหมวดผัก
เออตอนเนี้ย
อ่ะ
ตอนนี้เคกับพี่ไม้ดูแบบน่าเชื่อถือสุด
ไม่คิดว่ามันดิ้นเพราะมันอยากให้ตอบหรอก
ทำไมเขาไม่ดีไงตัวเอง
เลยไม่ใช่หรอก
ของมึงอะมาโง่ของมึงโง่สุดละ
ยาแก้ท้องเสีย
อ่ะนิวว่าไง
มันนิวเห็นยาแก้ไอเด็กปะมันเป็นน้ำเหนียวเหนียวเรามีลูกถูกไหมแล้วคิดดูดิซอสมะเขือเทศสมัยก่อนมันอาจจะไม่ข้นแบบนี้มันอาจจะเป็นน้ำแบบเจลเจล
บ้าเหรอ
แค่นี้มันก็อยู่หมวดเดียวกับเคเคแล้ว
บางทีเขาอาจจะถูด้วย ไม่ใช่
อ่ะนิวตอบมาว่ามา
นิวว่า
พี่
นิวว่าเค
ตอบว่าเรา
อะไรนะมึงบอกว่าอะไรนะ
หมดเลยนะ
หมดเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
หมดนะ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนิวว่า
เครื่องดื่ม
สอบเรานะ
นิวว่าพี่ไม้
เฮ้ยเราเราจะชนะไปด้วยกันนะถ้าถ้าเลือก
นิวว่าพี่ไม้อะจบพอผลไม้มันน่า
พี่ไมค์
ใช่ดิไมค์ควรได้หนึ่งคะแนน
จะแบบง่าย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 
พี่ไมค์ต้องเป็นปลาสีฟ้า
ไมค์ควรได้หนึ่งคะแนน
ๆอ่ะฮะ
อันนี้อันนี้ผมขอบอกก่อนว่านิววิเคราะห์ถือว่าค่อนข้างตรง
ทำไม
เพราะว่าตัวมะเขือเทศเนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวดผลไม้ด้วย
อืม ใช่ผักผลไม้ใช่
แล้วมันเป็นผลไม้ยังไง
มันคือผลไม้พี่มะเขือ
ไม่
แต่มัน
เทศอ่ะ
เมื่อก่อนใน
โดนปั่นเป็นซอสแล้วไง
แต่ตลาดมันยังไม่มีเชลฟ์ไง
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนอาจจะไม่ใช่ผลไม้ไง
มันมันไม่แบ่งอย่างนั้นเขาบอกแต่ก่อนมันแบ่งอยู่เชลเชลฟ์ไหน
ดู ดูหน้า ดูหน้านิวหน้านิวดูแบบ
คือ
ไร้ความรู้อะ
มะเขือเทศเป็นผลไม้ไม่ใช่ผัก
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ไม่บอก
ใช่
นิวว่าพี่ไม้
อ่ะตอบพี่ไมค์ถ้าเปิดมาพี่ไมค์เป็นปลาสีฟ้านิวจะชนะแต่ถ้าเปิดมาไม่ใช่นิวแพ้
นิวได้คะแนนแล้ว
พี่ไม้
พี่ไมค์ได้แต้ม
ไมค์ชนะอืม
ใช่เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้ยไอ้ทายอีกรอบ
อ่ะให้ต่อให้ได้ต่อ
ไอ้ทายอีกรอบ
โอเค
ให้ได้ต่อ
อะ
และคำตอบก็คือ
พี่เล็กเอ้ย
ผิดครับ เฮ้ยนิวยังโง่ได้อีกอ่ะไปต่อนิวเหลือสองคน
แก้ท้องเสียกับยาตายเนี่ยนะ
พี่ พี่นิว พี่มันเป็นยาแก้ท้องเสีย
ตีอย่างนี้ตีอย่างเงี้ยเชฟตอนนี้เชฟอย่างนี้แล้ว
เออ นิวไม่ไม่ไม่นิวเชื่อพี่วี
เชื่อพี่ป่ะ
เชฟอย่างนี้แล้ว
เชื่อ
เฮ้ยแล้วเขาอะ
แล้ว
มันไม่ใช่ยาตาย
เขาเป็นแฟนตัวเองนะ
ใช่แน่นอนพี่วี
ตอบพี่วี
ชัวร์
ตัวคำตอบที่
เปิดพร้อมกันไหมหนึ่งสองสามเอ้
เอ๊
ย
คำตอบก็คือก่อนที่จะถูกนับว่าเป็นเครื่องปรุงซอสมะเขือเทศถูกจำหน่ายในหมวดหมู่ของอะไรคำตอบคือ ยาแก้ท้องเสีย
ยาแก้ท้องเสีย
คำถามนะที่ประเทศซามัวสามีจะถือว่าผิดกฎหมายหากลืมสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับภรรยาเฮ้
อื้อหือ
โอ้โห
ย มึงเลือกมาว่าจะถามใคร
ที่ประเทศซามัวสามีจะถือว่าผิดกฎหมายหากลืมสิ่งใดภรรยาผมขอเลือกเคเคครับคุณนะคนสุดท้าย
ได้
ทำไมอ่ะ
สามีจะถือว่ามีความผิดถ้า ลืมวัน ครบรอบ
ไร้สาระ
จริงเพราะว่ามันเป็นการให้เกียรติภรรยาถ้าคุณจำวันครบรอบไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้รักภรรยาของคุณจริงคุณยังจำได้ไหมว่าภรรยาของคุณเนี่ยครบรอบกันวันที่เท่าไหร่
นั่นแน่
คุณมีความผิดนะในประเทศซามัว
หกกุมภาครับ
ถูกเปล่า
วันเกิดลูกกู
ไม่ใช่อันนี้ลืมอีกแล้วเนี่ย เนี่ย
เห็นไหม
อันนี้ลืมละ
ถ้ามึงอยู่ถ้ามึงอยู่ซามัวมึงผิดแล้วเนี่ยมึงจำคุกนะรู้เปล่า
อันนี้ลืม
วันอะไรนะ
วันครบรอบมั่วละ
วันครบรอบอ่า
อ่าคุณ chicken v แล้วครับ
คุณชีวิตดีครับตอบครับ
สามี
ไม่ใช่วันครบรอบอะ
ไม่ได้สอน
วันวันครบ
เท่าไหร่
วันครบรอบของพี่ไม้
วันครบรอบวันที่เท่าไหร่
ครบรอบเลย
ครบรอบที่คบกันไง
ครบรอบวัน เออครบรอบคบกันอ่ะครบรอบแต่งงานก็ได้อ่ะ
ชิบหายแล้ว
คุณ
ติดคุกไปเหมือนกัน
คุณติดคุกกันนะ
จริงติดคุกกันหมดแล้วเนี่ย
คุณติดคุกกันนะ
ไม่เป็นเพื่อนไหมไงเดี๋ยวนิ้วรู้
อ๋อ โอเค อ๋อ
ขอถามพี่วีครับ
อะไรนะสามีอะไรนะ
สามีจะมีความผิดถ้าลืมอะไรเกี่ยวกับภรรยา
ถ้าลืมวันอะไร
สามีจะมีความผิดถ้าลืม ใบสมรสของภรรยา
สิ่งใด
น่าสนใจอันนี้น่าสนใจเพราะอะไรเพราะอะไรครับเหตุผล
ก็ใบสมรสของภรรยาถือว่าคุณไปแล้วคุณไปตัวเปล่าแล้วคุณมันก็เขียนมาแค่นั้นนะกูจะไปรู้ไหมไอ้สัตว์
อ๋อมันจะเหมือนว่าถ้าไม่มีใบตู่อาจจะไปเจ้าชู้ได้ถูกไหมอันนี้ก็โชว์
ใช่อาจจะเป็นเจ้าชู้แบบว่าเออโชว์
อืมพก
อ่ะ
ถือว่าลืมต้องแบบถ้าตรวจแบบว่าคุณมีเมียหรือยังต้องชู
ไปด้วย
อืมทำไมไม่ใส่แหวนนะ
คิดว่านะ คิดว่านะคิดว่านะกูก็ไม่รู้มันเขียนมาแค่นั้น
อ๋อเพราะเพราะคุณสีแดงเพราะคุณสีแดงใช่ไหมถูกไหม
มึงก็น่าจะเห็น ไม่รู้ก็ก็มันเขียนมาแค่นั้น <laughs> แล้วแต่
อ่าพี่ไป
ที่ประเทศอะไรนะซามัว
ซามัว
ซามัว
มันเป็นประเทศคริสต์ปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าห้ามลืมวันเกิด
อื
ของภรรยาเพราะว่าต้องอืม
ม
ต้องให้ไปวันเดย์ทุกทุกปี
ภรรยา
แล้วคุณนิวล่ะครับ ผมขอถามคุณ
ห้ามลืมวันที่ภรรยาคลอดลูกคนแรก
เฮ้ย
เยี่ย
เชี่ยนี้แม่งโดน
เพื่ออะไรแล้วอยู่ดีใครจะเดินไปถามตำรวจ
แล้วแล้วถ้าแล้วถ้าภรรยากูไม่มีลูกคนแรกอ่ะ
ก็คือ ห้ามลืมวันเกิดลูกคนแรกว่างั้นเออ
อ่าประมาณนั้น
อันนี้มีมีสองอย่างนะอันเนี้ยเขารู้ว่าผมเนี่ยเพิ่งมีลูกคนแรกแล้วมันจะโดนเอ็นเอียงได้ง่าย
ถ้า
ไม่ใช
อันนี้ว่าไร้กาดเพราะอะไร
่ อ้าว
เอาอะไร
มันก็คือวันที่แบบภรรยาเสียสละที่สุด
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันดูมีเหตุผลจัดเลยแล้วถ้าแบบแบบแต่งงานแล้วเสือกไม่อยากมีลูกอ่ะอ้าวจบเลยนะ
ปะ ก็ไม่เป็นไรไง
หรือแล้วคำตอบจริงไม่มีใครตอบว่าลืมวันผสมพันธุ์ครั้งแรก
วันที่จิ้มครั้งแรกกับภรรยา อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้อาจจะเข้าแค่สามข้อไม่นับเลยของมึงอะไรนะ
ของกู
วันครบรอบ
วันครบรอบ
เอาวันครบรอบ
ใบสมรส
ใบสมรส
วันเกิด
วันเกิดวันคลอดลูก คือตอนนี้นิวอะเล่นกับใจผมแต่ผม
ไม่ใช่นิวพูดความจริง
แต่กูอ่ะ เล่นกับความจริง
ถ้าเคพูดอย่างเงี้ยไม่เคยจริงเอา
วันวันครบรอบใช่ไหม
วันวันไหนสำคัญสุดสำหรับตัวเองอะ
จริง เอาพูดจริงนะไอ้พวกเนี้ยเดินไปใครจะถามถามแล้วมึงจะรู้เหรอถ้าใบสมรสไม่มีกูเนี่ยโต้งๆเลยไอ้เหี้ย เย็ดแม่มกูตอบถูกกูได้คะแนนด้วย
พี่มันดูมันดูปัญญาอ่อนเกินอะ
จดทะเบียนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาแล้ววันเกิดคุณหรือวันเกิดภรรยาคุณเท่าไหร่
แล้วถ้าถ้าถือ ถ้าถือไปแล้วใบเปียกขึ้นมา
มันก็ยังดีกว่าปากเปล่ากูโกหกวันนู่นวันนี้ดิตำรวจจะรู้ได้ไง
ทำไง เฮ้ยเชี่ยนี่
วันเกิดก็มีในบัตรประชาชนใครจะมาโกหก
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เออ
เกิดใคร มันเกิดเมียมึงต้องพกบัตรประชาชนเมียเหรอตลกปะ
วันเกิดจะ
อันไหนสำคัญที่สุดสำหรับมึงแค่นั้นแหละ
ไม่เกิดมาจะมีเมียได้ไหมถ้าเมียไม่เกิด
อ่ะถ้า ถ้าถามผมว่าผมว่าวันเกิดปัญญาอ่อนจริง พูดตรงไอ้วันเกิดปัญญาอ่อนสุด
เออ
แล้วมันจะเกิดอะไรกับเรื่องของมึงไอ้เหี้ย
เออ
ยุ่งรู้ทำเหี้ยเลย
ใช่ไหม
ซึ่งวันครบรอบถือว่าน่าสนใจเพราะว่าแบบสามีภรรยาแต่ไอ้
ใช่ เออ
ครบรอบอะไรอะเค
โอ้โห มันเป็นเรื่องของ
ครบรอบตั้งแต่เป็นแฟนอะนะ
ครบรอบหมาตัวแรกมั้ง
เอาบางคนถ้าสมมติว่าเขาแต่งงานกันเลยโดยที่แบบไม่มีวันครบรอบอะแบบ
อืม
ถูกจับคลุมถุงชนอย่างเงี้ย
แต่เขาต้องเกิดมาก่อน
ไม่แต่อย่างน้อยมันก็ต้องรู้ไงว่าแบบเอ้ยวันนี้เป็นวันครบรอบที่เราตกลงเป็นแฟน
เอาจริงนะ กู
ของ
กันนะ
ของกู
แค่เคไร้สาระสุดเลย
ของกูดิวดีสุดเลย
ของเคไร้สาระสุดแล้ววันเกิดสำคัญสุด
feel แบบว่าอ่ะมึงเวลามึงตกลงเป็นแฟนกับนิวอ่ะมึงจำได้ไหมวันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้หรอก
เออมันจำไม่ได้หรอกแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีวันนั้นไง
ถ้านิวพูดเงี้ยมึงก็ไม่ใช่ละเพราะว่าของมึงมันดูฟิตฟอน
กูจำได้นะเว้ย
เดี๋ยวแล้วไม่
เกิน
วันที่คบกับเมียกูวันแรกหนึ่งตุลา
จะ
เยสเป็นไงเออ
เออถูกต้องโอ๊ยเดี๋ยวนิวเสียใจอย่าพูดดิ
เฮ้ย
ผมจำได้ตลอดสามสิบธันวาวันเกิดสุดรัก
เห็นปะล่ะไม่ให้สำคัญกับวัน
ไม่ใช่
สามสิบธันวา
วันเกิด
วันครบรอบ
เขาจำวันเกิด
ไม่ให้สำคัญกว่าวันเกิดมากที่สุดตอบอันนั้นแหละ
ถ้าในเมื่อเล่นอย่างนี้ผมได้คำตอบชัดเจนแล้ว ผมขอตอบว่า ไม่ดูกวนตีนเลย ไอ้แบบตอนเนี้ยตัดตัดเคกับพี่ไม้ทิ้งเลย
มึงพลาดแล้ว
คือสอนให้ดู
กูบอกเลยมึงพลาดแล้ว
ไม่งั้นไม่จะจำวันเกิดนิวได้เหรอเขาก็ให้ความสำคัญอย่างนี้กันทั้งนั้น
มันจำได้อยู่แล้วไงพี่
เอ้าก็มันสำคัญที่สุดไง
เออ
ไม่งั้นมัน
ไม่
สิ่งสำคัญคือเขาอยู่ด้วยไม่ใช่วัน
กูนี่สำคัญสุดไอ้เหี้ยมึงไม่จำไม่ได้ได้ไง
วันครบรอบมันเป็นอะไรก็ได้หรือเปล่า
โอ้โหมัน
กูว่าไอ้การที่เรามีใบเนี่ย มันดูมีอิมแพคไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยวะ
ไอ้โจ้
ไม่ตอนเนี้ย
กูให้พี่ต๋องแดกไง
มันใช้คำว่าลืมสิ่งใดบางทีคำว่าสิ่งอาจจะหมายถึงสิ่งของแต่กูรู้สึกนะว่าพี่วีไม่ใช่
โง่ไปโง่
เพราะว่า
กูเหนื่อยจะเถียงแล้วเรื่องมึงแล้วไอ้เหี้ย
ผมมี ผมเห็นการขยับของร่างกาย
เรื่องของมึง
แล้วผมขอตอบว่า
วันเกิด
ของนิวครับ
ของนิวคือ
วันเกิด ลูกคนแรก
ไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อน
ตอบนิว
ตอบเอาใจเมียจะไม่คือใจร้าวตอนเนี้ยครับมันจำวันครบรอบเมียไม่ได้
มันก็เลยหาวิธี
มันเลยตอบเมียเพื่อให้เมียมันได้คะแนน
เออใช่มันก็เลยหาวิธี
นะ กูรู้มันคือการเอาตัวรอดของ
ความคิดเฉย
ไม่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 อันนี้
มัน ไอ้ควาย
อันนี้ถ้า
อธิบาย
ไม่ใช่
ใช่
คือถ้าในความคิดผมผมวิเคราะห์ผมแค่รู้สึกว่า
มันจำไม่ได้
มึงกลัวลดโทษไงมึงกำลังลดโทษ
ไม่ไออันนึงอะ
หนักให้เป็นเบา
ไอสามอันอะผมพูดตรงไม่ดูปัญญาอ่อน
อ่ะมึงตอบได้ไหม
ของเมียมึงไม่ปัญญาอ่อนไง
มันเป็นเพราะเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องไงเขาอาจจะให้ความสำคัญกับการมีบุตร
เปลี่ยนไหมกูถามอีกรอบ
ไม่เปลี่ยนอันนี้พูดจริงผมรู้สึกว่า
เป็นคำตอบนิวเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วเป็นคำตอบที่
โอ้ย
แม่งคำตอบเอาตัวรอดไอสัตว์
ผิดค่ะ
ผิดครับ ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
งั้น ถ้าไม่ใช่ของนิวก็ของพี่วี
อะไรครับใบสมรส
ปัญญาอ่อนใครจะพกไอ้นี่ตลอดเวลา
ไอ้ควา
ที่อ่ะเหลือสองคนแล้วอ่ะมึงจะเป็นคนที่โง่คนต่อ
ย
กูขอตอบว่า
ไป
วันเกิดโง่สุดกูตอบของมึง
ของกูใช่ไหม
เปิดพร้อมกัน
ผิด ไอ้โง่
วันเกิดครับผม
คำตอบคือมันเกิดเมียแล้วมึงลืมมึงมีความผิด
เห็นไหมก็บอกแล้ว
งั้นกูถือว่ากูรอดเพราะกูจำได้แม่นสุดคือวันเกิดเมีย
ก็บอกแล้วว่าจำได้มันก็ต้อง
ไอ้เหี้ย เกิดรอบนี้นะครับนิวได้แต้มไป
โอ้ยสำคัญสุดไหม
ไม่อันนี้ อันนี้นิวเลขกับใจผมนะอันนี้อันนี้อันนี้น่าเกลียดนะเอา
อะไร
ไอ้เหี้ย
เรื่องลูกมาใช้เนี่ย
โคตรฮา
สรุปวันที่เท่าไหร่
เชื่อใจมากไปข้อต่อไปกัน
อ่ะคำถามนะครับประธานาธิบดีทีโอดอร์รูสเวลต์มีตัวอะไรเป็นสัตว์เลี้ยงครับผม
อุ้ยมาคนแรกเลยพี่ไมค์ก่อนเลยโอ้พี่ไมค์คิดไม่ทันแน่นอน
ประธานาธิบดี
ทีโอดอร์
รูสเวลต์ทีโอดอร์
รูสเวลต์ดอ
มีอะไรเป็นสัตว์เลี้ยง
คือคือไม่
เลี้ยงหมีแพนด้า
ทำไมทำไมทำไม
ใช่
โคตรเจ๊กไอ้เหี้ย
ไอ้
เอาจริงๆมันให้เขียนแค่นั้นนะมึงจะทำไมที่อะไร
ไอ้เหี้ย ไม่ก็
เออ
จริงจริง
ก็แบบว่าเพื่อโน้ม
คำตอบมันเขียน
จังจริง
น้าวไง
ว่าหมีแพนด้าก็
เพื่อเพื่อจะโน้มน้าวให้ผมเชื่ออ่ะเพราะอะไร
ไม่ใช่ก็คือวันเขาอ่ะอาจจะเคยไปปักกิ่งป่ะไปจีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชอบ
เหมือน เหมือนมั่วมั่วไปเรื่อยกันตอนนี้
เดี๋ยวชื่อ
ก็มันก็เขียนอยู่แค่นั้นอะ
ไอ้เหี้ยชื่อประธานาธิบดีแม่งก็ไม่น่าจะเลี้ยงหมีแพนด้าแล้ว
ก็มันเขียนว่าดีใจกูแถไปทางไหนอ่ะ
เออ
วะ
ไม่รู้คำตอบคำตอบแบบนี้กูจะแถไงกูไม่รู้คำตอบแต่ว่าเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบเดินทางไปเยือนประเทศจีนแล้วชอบน่ารักก็
เออ เหมือนเพ้อคราวนี้พอถามแล้วเหมือนเมียกูเพ้อเจ้อ
มีเชื้อจีนมีเชื้อจีน
เอาจริง จริงเหมือนเพ้อเจ้อ
ไม่แล้วแบบ
นี่มึงลองอ่านดีๆมีอักษรจีนอยู่
เขาเขาอาจจะเป็นคนรวยมากแล้วแบบอยากเลี้ยงอะไรแปลกๆไง
เมียเขาเป็นคนจีน
เมียเป็นคนจีนหรือเปล่า
อ่ะ
เออนั่นแหละไม่อยากฟังต่อ
กูขอฟัง ไม่ฟังละกูว่าเผลอเจอละกูขอฟังดิเว้ยเลี้ยงอะไร
เลี้ยงไฮยีน่า
ปัญญาอ่อนเลย
จริงๆดูชื่อเขาดิเขาไม่ใช่คนแบบเชื้อสายจีนแน่นอน
แต่ แต่มันก็ดูดีกว่าไอ้แพนด้านะ
ใช่ไหมมันดูแบบน่าเกรงขาม
แพนด้ามันเป็นสัตว์ที่มีมูลค่า
เอาจริงๆไฮยีน่ามันตัวใหญ่นะแล้วมันก็ดุด้วย
เขาเลยอยากเลี้ยงด้วยอวดความรวย
เอาจริงๆประธานาธิบดีคงไม่เลี้ยงหมาหรอกคำถามหัวดอขนาดเนี้ย มันคงไม่เลี้ยงหมาแล้วให้สองแดก
เฮ้ย
ขอพี่วีบ้างเลี้ยงอะไร
งู
แฮร์รี่พอตเตอร์
เขาพูดภาษางูได้ไหมอ่ะ
ทำไมทำไม
งูกูจะรู้ไหมมันเขียนแค่นั้นนะไอ้เหี้ย มันงูกูคิดว่ารูสเวลมันน่าจะใกล้กับป่าเมซอนแล้วงูที่น่าจะเลี้ยงก็น่าจะเป็นงูอนาคอนดาแบบอินกับดูหนังสมัยก่อนแล้วคิดว่าก็
อุ้ย อ่า
เหี้ย
เลี้ยงแบบอยากให้มันกูดูที่ชีวิตกูช่วงชีวิตกูจะมีปัญญาเลี้ยงใหญ่ขนาดไหนกูไม่รู้นะกูคิดว่าอาจจะประมาณนั้น
อ่ะกูเคยกูกูเคยปะกูเคยเปิดวิกิพีเดียดูเขาบอกประเทศเนี่ยมีความเชื่อว่ายิ่งเลี้ยงอะไรยาวๆอายุยิ่งยืนยาว
อย่าโดนหลอก
เดี๋ยวยีราฟ
เลี้ยงเลี้ยงของกูดิ
แต่ประเทศมันดังนะรูสเวลอะ
ใช่ ใช่รู้เร็ว
รูสเวลดัง
แฮร์รี่ก็เกิดที่นั่น
อ่ะรู้จักป่ะรูสเวล
เขาเลยพูดภาษางูไง
กูรู้จักแต่รูทเบียร์ไอ้สัตว์ อ่ะไอ้ไหมมึงเลี้ยงอะไร
เพนกวิน
ทำไม เลี้ยงทำเหี้ยอะไร กูว่ารูทเวลเนี่ยชื่อประเทศมันไม่น่าจะเป็นประเทศเมืองหนาวกูว่าแพนกวินอ่ะแพนกวินอ่ะไม่ใช่
มึงลองคิดดีๆนะ
ไทยยังเลี้ยงได้เลย
ยิ่งประเทศที่ไม่มีความหนาวไม่เคยได้สัมผัสพอเขาได้เห็นทั้งทีสร้างพิพิธภัณฑ์เขาเขาต้องการอะไรอย่างนั้นเนี่ยอ่ะกูไม่ได้กูตีนะเพนกวิน
แบบว่ารวยจัดอ่ะเลี้ยงเพนกวินได้ด้วย
มึงคิดว่าเจ๋งปะมึงลองคิดภาพมึงเป็นประธานาธิบดีมึงสามารถเอาหิมะมาอยู่ในห้อง แล้วมีเพนกวิน แล้วมึงก็เนี่ยแล้วมึงก็ทำหมวกเนี่ย ผมสมาคมกี้ครับ
กูว่าไม่แพนกวินก็แพนด้านะ
อะไรต่องูงู
เพราะว่าคำตอบอ่ะมันมีคำว่าแพนแน่ๆแล้วแม่งมีคนเอาไปบิด
อ้าว
ไม่
กูว่าต้องเป็นอย่างนี้
คิดดีๆคิดดีๆ
กูว่า กูว่าแพนกวินอ่ะปัญญาอ่อน
เขามีเชื้อสายจีนแล้วเขาก็แบบว่าเชื่อเชื่ออะไรนะไอ้เขา
ไอ้ที่แต่จีนมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ชื่อมันก็ไม่จีนแล้ว
เรียกว่าอะไรนะสินแสปะ
ประธานาธิบดีทีโอดอร์เฮีย
ไปเรื่อย
อ่ะมึงฟัง
อะไรเลี้ยง
สินแสเขาบอกให้เลี้ยงแพนด้าเพื่อความเจริญรุ่งเรือง
กูนะ
ประเทศ
พอชีวิตมึงเครียดมึงอยากเห็นเพนด้าตีพุง
เป็นสัตว์หายากด้วย
อ่ะสมมุติสมมุตินะเวลาไปเจรจาแล้วพาไฮยีน่าไปอะคนก็กลัวป่ะ
เออก็กลัวจริงก็กลัวจริง
กูแล้วกูก็ไม่เจรจากับมึงด้วยนะ
เออ
กูกูว่าไฮยีน่าไม่ใช่ละกู
พามาทำเหี้ยอะไร
แต่กูว่างู
ว่าไฮยีน่าไม่ใช่
เหมือนเจรจาไม่สำเร็จ
น่าสนใจ
ไม่เอามาผูกไง
แล้วให้ไฮยีน่าแดกเลย
งูกับไฮยีน่าเนี่ย
มันเพิ่มความน่าเกรงขาม
แม่งเหมือนกันเลยเว้ยคือกูไม่เลี้ยงแน่ๆ
ไอเค
เค
อะ
งูงูคือภาพเหมือนโทจิไง
ถ้าเคไม่เชื่อเราเคจะโง่
ถ้ากูเชื่อนิวกูอาจจะโง่กว่าเดิมอีก
มึงลองคิดภาพงูเหมือนโทจิไงพันรอบตัวแล้วก็แบบ
ไม่แต่กูว่าแพนด้าแพน
ฉันประธานาธิบดีอาซเบอร์
แพนด้ากับเพนกวินอ่ะเข้าเข้าเข้ากูมาก
เชื่อมสัมพันธ์อย่างเงี้ย
มึงมึงลองคิดภาพนะมึงเป็นประธานาธิบดีกูให้มึงจับหางงูแล้วก็จับหัวงูไปการจับมือ
พ่อมึงใครจะจับไอ้เหี้ยอ่ะกูว่าพี่ใหม่
จะเป็นคนแรกที่ถูก
ปลาฟ้าเป็นคำตอบที่
อีกแล้วเหรอ
โอ้โอ้พี
ผิด
เค
ควาย
อ่ะกูเชื่อคำตอบที่สองกู กูว่าเพนกวินมันเป็นแผ่นๆเหมือนกันอ่ะ ตีพุงอะ
เฮ้ย
โง่ กูบอกแล้วไอ้สัตว์
อย่างน้อยกูจะ
อ่ะมึง
กูจะเก่งกว่ามึง
ไอ้เกมมึงลองคิดภาพมึงเป็นประธานาธิบดีมึงเดินมาพร้อมมีงู
กูจะตอบคนนี้ถูก
หรือว่าเดินมาพร้อมไฮยีน่า มึงเลือกเลย มึงจะโง่สุดหรือโง่โส
มึงฟังมึงคิดภาพความลึกซึ้งคนเลี้ยงงูตรงมือเยอะ
แล้วไฮยีน่า
แต่นี่มันงู
เรียกจะ อะไรพี่ไฮยีน่า
ทุกคนเดี๋ยวนี้มันเลี้ยงแบบสิงโต
เลี้ยงจากบ้านเหรอวะ
อะไรอย่างงี้กันเยอะแยะเสือแมว
เลี้ยงงูกูว่าเลี้ยงงู
กูอยากเชื่อนิวอ่ะ
ไฮยีน่าไม่สกปรกผมพูดจริง
ไม่ไฮยีน่า
เลี้ยงมีแต่เสียกับเสีย
ไฮยีน่ามันคล้ายๆหมาป่ะมันก็น่ารักป่ะ
ไม่มันเป็นเสือพี่มันเป็นคล้าย
หมาไฮยีน่า
อ่ะ
เอาจริงๆงูคนเลี้ยงเยอะนะ
กูว่านิว มันง่ายไปงูอ่ะ
อนาคตได้ไม่ได้ง่ายนะ
ผมว่า อันเนี้ยแปลก
อนาคอนด้าง่ายเหรอ
กูว่านะอาไฮยีน่ามันแปลก
เพราะอะไรเพราะอะไรมึงเอา
มันแปลกใครจะเลี้ยงไรเหี้ย
แต่มึงมึงอย่าลืมนิวบอกว่าไม่เลือกนิวโง่
ถ้ากูยอมโดนนิวหลอกมากูก็ยอม ตอบนิว
หนึ่ง
สอง
เริ่ม
สามนั่นไง
เอ
ไฮยีน่า
อ อันนี้ก็ยังไม่ถูกนะยังไม่มีใครถูกนะ
ไม่แต่อย่างน้อยกูก็ฉลาดกว่าไหม
อ่า
อ่า
อ่ะตามผมตามผมไปข้อต่อไป นักเขียนนิยายชาวอังกฤษชื่อดังแมรี่เชลเก็บอะไรไว้ดูต่างหน้าของสามีเธอ
อ่า
เริ่มที่ใจร้าว
กางเกงในกางเกงในของแฟน
ทำไมมันดูโรคจิตไปวะ
เอาไว้ดมเหรอไอ้สัส
อ้าวแล้วทำไมต้องบอกว่าเขาเป็นคนปกติ
นักเขียนนิยาย
ชื่อดังเลยนะ
พี่เข้าใจปะ
เอาเอากางเกงในไว้แบบว่าแรงบันดาลใจ
ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่คิดถึงเพราะว่าประเด็นอ่ะเขาอะเป็น
ซักไหมคิดว่า
ผมคิดว่าไม่ซักพี่นักแต่งนิยาย
มีค่าไหมมีค่าปะ
นักแต่งนิยายแสดงว่าจินตนาการต้องเยอะมาก
มีมีค่าปะมีค่าปะ
อาจจะมีขี้
คือแบบคิดไม่ออกว่าเอ้ยเหี้ยเขียนนิยายไม่ออกคิดเรื่องไม่ดี
ดม ไม่อ่ะ
เก็บอาหารที่เขากินครั้งสุดท้ายไว้
เพื่อไม่ล้างจาน
น่าจะเป็นที่เขาน่าจะจะเป็นคนทำเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเก็บไว้ดูเพื่อแบบเออบอก
จุดเริ่มต้นของโควิด
ก่อนตาย
ผัวชอบกินอันนี้ไง
ก่อนตาย
ใครทำใครทำคิดว่า
คิดว่าเมียเป็นคนทำให้ไงก็เลยแบบเก็บไว้แล้วผัวกินอันนี้ปุ๊บตาย
แล้วก็เก็บไว้
อันนี้อันนี้เมียฆ่าผัวนะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ใครตายกันนั่นอ่ะ
สามีตาย
ไม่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 มีใครตายนี่
พี่พี่อ่านโจทย์อีกรอบได้ปะ
อ๋อเก็บอะไรไว้ดูเป็นต่างหน้าของสามีเธอ
<laughs> ใช่ปะหมายถึงว่าผัวตายถูกไหม
อ่าใช่
ไม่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 แบบว่า
ก็คือพวก
อาจจะไม่ตายก็ได้แต่ในของผัวเก็บอะไร
เออ
อ่า
ไว้เก็บอะไรของ
ใช่ใช่
อ่าอาจจะเป็นผัวไม่อยู่ผัวไป
ผัวไว้
อ่า
ไหนแต่กินอันสุดท้ายไว้
เอาใครต่อดีเอา
นั่นแหละที่ทำกับข้าวไว้
นิว
เก็บหัวใจ แบบว่า
เย้
เพ
เวอร์วะเนี่ย
สตาฟเลย
อเจอร์
อ้าว
อะไรนะ
หัวใจฉันเจ็บ
นี่คือแบบเป็นคนควักออกมาเองเลยแล้วเก็บเลยเหรอ
ควักหัวใจออกเองเหรอ
แบบว่าอ้าวมันคือสิ่งที่ทำให้ร่างกายเรายังมีชีวิตอยู่มันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ไอ้กู
แล้วควักควักออกมาเก็บไว้ก็ตายเลย
ตอนนี้กูกูกลัวกูกลัวนะกูกลัวนะไอ้ที่กูกลัว
อันนี้เบียวปะวะ
ไม่อาจจะตายแล้วเก็บหัวใจขอหัวใจไม่เผาสตาร์ฟ
เออ ใช่แบบ
เก็บใส่กล่องหีบไว้
ควักออกมาแล้วก็สตาฟเลย
หรือว่านี่หรือว่าคนนี้เป็นฆาตกรวะ
อ่ะเจเค
ของจริงนี่มึงดูซะ
อ่ะ
มันเก็บนิยายเรื่องแรกที่ภรรยาเป็นคนช่วยกันแต่งไว้ให้
เฮ้ยก็เอาไปนะมันง่ายไป
เอ้า
เก็บไปเก็บเข้ารูตูด
เอาแล้วแต่นะ
มันง่ายไปเพราะว่ามันนิยายอยู่แล้วแล้วมันเป็นนิยายอีกมันไร้สาระ
เอ้าแต่นิยายที่แต่งด้วยกันนะพี่
คำตอบง่ายเกิน
ไม่ไม่มึงเรื่องอ่ะอันนี้อะไร
ที่แต่งด้วยกัน
กับข้าวที่จานสุดท้ายที่เขากิน
อันนี้
กางเกงใน
อันเนี้ยอุตริคิดเองผมคิดว่าหัวใจกับข้าว
อ่ะอ่ะถ้าพี่ลองคิดว่าพี่เป็นนักแต่งนิยายพี่จะอยากเก็บอะไรของแฟนไว้
เออ
ไม่ดีก็ต้องเป็นอาหารจานสุดท้ายที่เขากินดิ
กางเกงในดิ กางเกงในของเขากลิ่นของเขาที่ยัง
ต้องเป็นหัวใจอยู่แล้ว
หัวใจจะไป
ติดกางเกงในอยู่โอ้ โอ้ ฉันคิดถึงเธอ
อันนี้มันไม่ปกติปะเนี่ยถ้าทำมาขนาด
เออ
เออจริงไหมตัดทิ้งได้เลย
นี้เลยอะ หรือคิดถึงกันก็อาจจะปกติ
จินตนาการสำหรับ
แต่นิวไม่น่าคิดโรคจิตขนาดแบบเอาหัวใจมาเก็บนะ
เพราะว่าหัวใจมันสำคัญที่สุดแล้ว
ของผมอ่ะใกล้สุดแล้วของผมอ่ะ
กับข้าวมัน
ของผมอ่ะมีความจะเกิดขึ้นได้จริงมากที่สุดแล้ว
มือ
โรแมนติกดีกูชอบของมึงโคตรเท่เฮ้ยพี่มันโรแมนติกมากนะนักแต่ง
ปัญญาอ่อน
แต่ง
นิยายไม่มี
กับข้าว
ร่วมกันนะ
อะไรเลย
และกับข้าวที่ทำให้กินมันไม่สำคัญตรงไหน
อันเนี้ยปัญญาอ่อนเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรลาขึ้นแล้ว
เหม็นไง
ไม่เขาก็ต้องมีวิธีให้มันเก็บให้มันอยู่เหมือนเดิมไง
ขอตอบ ผมว่าคำตอบมันต้องไร้สาระ ขอตอบเป็นเก็บกับข้าวมื้อสุดท้ายไปดูต่างหน้าครับ
เพราะอะไรครับ
มันดูปัญญาอ่อนที่สุดละ
อ๋อเพราะว่าที่ผ่านมาทุกข้อไม่ปัญญาอ่อนหมดเลย
ใช่เฉลยเลย
เป็นคำตอบที่
มึงมาถูกทางแล้ว
ผิด อ่ะ
คิดที่อะไรโคตรโง่เลย
พี่อะไรมีความที่จะมันเกิดขึ้นได้จริง
พี่เราเห็นภาพเขาแต่งนิยายอย่างเงี้ยตอนนี้คือเก่งไง
พี่พี
โอ้จินตนาการของเธอเฮ้ยที่มีขี้เดียว
แต่ว่า
แล้วก็มีสะเก็ดสะเก็ด
ถ้ากูตอบถูกคนที่สองนี่ถือว่ากูคะแนนนำแล้ว
ใช่พี่จะช้าเลย
อ่ะ
ผมว่า
สักครั้งพี่
พี่
หัวใจเพราะว่า
จริง
เพราะพี่เพราะพี่
พี่
พี่พีมาถูก
ไม่เสก
พี่
แล้ว
เพราะพี่ไม่เพราะพี่ไม่เสกโลโซวะ what
ฟังนะ พี่มีคนโง่เยอะแล้วนะพี่
เออหัวใจครับผม
พี่มีคนโง่เยอะแล้วพี่อย่าโง่เพิ่ม
ไอ้ดีเคยิ่งข้ามยิ่งหัวใจชัวร์
เพราะเพราะอะไร
อ่ะแล้วแต่พี่
เพราะว่ามันดูเออจริงๆอะลังเลหัวใจเพราะว่ามันดูเป็นไปได้
ลังเลหัวใจกับอะไรหัวใจกับอะไร
เป็นไปได้ได้ไงอ่ะ
มันเป็นไปได้ว่าแบบเอามาใส่โหลเอามาใส่อะไรมันคือหัวใจมันคือตัวแทนความรัก
แล้วเก่งไงอ่ะ
พี่ลังเลหัวพี่ลังเลหัวใจกับอะไร
ปัญญาอ่อน หัวใจกับ
กับกับข้าว
เกงในของมึงอะเก็บไปเลย
ถ้าพี่ตอบเก่งเลยก่อนได้ป่ะผมขอเถอะ
ไม่
ผมอยากสำคัญ
ไม่ เปิด เอ้ยมึงเชื่อปะ ไม่เลยกูตอบตั้งแต่แรกแล้ว
อะไรอ่ะ อ้าวแล้วไม่ตอบอ่ะ
แล้วไปตอบกับข้าวทำไมวะ
เออ
มันดูปัญญาอ่อนกว่า จะได้ว่า
นิว นิวสาดักเพราะว่าโจทย์ที่ผ่านมามันโง่ทุกคนเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จะได้ว่าหัวโอ้จะได้ว่า
กูว่ากูคิดดีเกินไปว่ะ
เอาแล้วนะครับคุณพร้อมฟังนะครับที่นิวเดลีประเทศอินเดียคุณสามารถโทรเรียกรถพยาบาลได้หากอะไรที่ไม่ใช่มนุษย์ล้มป่วย
อ่ะพี่ไมค์
<laughs> ทำไมนุ๊กเก่งหน้านิวก่อนเลย
อะไร
คิดเรื่องโกหกไม่ทันดูดิ
ของนิวคืออินเดียเขา บูชาวัวใช่ไหม
อืม
ก็คือถ้าวัวล้มป่วย
อืม
สามารถเรียกรถพยาบาลได้
แต่วัวเขาเยอะมากเลยนะ
ใช่ ใช
<laughs> วัวเขาเยอะมากเลยนะเขา
่
ไม่แต่เขาแต่เขานับถือ
จะแบบมีหน่วย
ใช่
จริงนะพี่
บริการ
เขา
พี่ไม่เคยเหรอถ้ามีบนถนนอะวัวเดินผ่าน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องต้องหลบ
รถต้องจอด
อ๋อเชียร์ให้ตอบของนิวใช่ปะ
ต้องหลบให้
มึงปัญญาอ่อนแล้ว
เฮ้ยรถมันจริงเขาต้องหยุด
ไม่แล้วมึงจะไปเชียร์ให้ตอบหรือมึงนิวทำไมวะ
กูอธิบายให้เข้าใจเฉยไง
อ๋อ
อ่ะ
แล้วของไม้อ่ะ
เขานับถือวัวไง
ของผมใช่ไหม
เออ
มีวัวต้องมีอะไร
มีควาย
ต้นไม้ มีต้นไม้เพราะวัวกินหญ้า
แล้ววัวกินต้นไม้ตรงไหนอะ
บ้า
ก็ต้นไม้แล้วก็มีหญ้าใต้ต้นไม้
บัวพ่อ บัวพ่อมึงกินต้นไม้เหรอ
เอาง่ายของผมคือต้นไม้
ต้นไม้
ถ้าต้นไม้ล้มป่วยเรียกรถพยาบาลได้
ต้นไม้ล้มป่วยคืออะไรแล้วเรา
เรียกมาทำเหี้ย
บ้า
มันไม่เรียกคนสวนอะ
สมองหมาปัญญาควาย
ผมเห็นว่ามันใกล้วัวดิ
ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่เรียกคนสวนอะงงอะ
คิดคิดไม่ทันใช่ปะ
ทำไมไม่เรียกคนสวนสัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
มันดูโง่เลย
โคตรโง่เลยสัตว์
ต้นไม้
เออ
เพราะเป็นวัว
ก็ไปบ้าอะไรวะ
ปัญญาอ่อนนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เอาธรรมชาติอินเดียชอบธรรมชาติพี่
แล้วรถพยาบาลไม่ช่วยในต้นไม้ได้อะ
เออ
แล้วมันไม่ช่วยวัว
วัวมันก็ยังเป็นสัตว์ที่ยังมีชีวิต
มันมีชีวิตไง
ต้นไม้ก็มีชีวิตต้นไม้ก็มีชีวิต
ต้นไม้มันก็ต้องเรียกคนสวน
ปัญญาอ่อนของมึงอ่ะ
ถ้าต้นถ้าต้นไม้พูดได้คุณจะกินต้นไม้ไหม
แล้วจะปฐมพยาบาลต้นไม้ยังไง
เออ
พัตเตอร์แปะ
คนดิว
แปะรากไว้
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยรถพยาบาล
เก่งไง
ใครฉี่ใส่ต้นไม้กูจับ
ของผม ของผมสัตว์ที่อายุไม่เกินห้าเดือน
แต่มันดูเป็นแง่กฎหมายนะ
ไม่มีอ่ะ
พี่เสียใจละ
ติ๊งตอง
อ้าวดูถูกดูถูกไปยิ่งเก็บของเลย
สัตว์เลี้ยงไม่เกินห้าเดือนมันยังเป็นแบบเบาะอยู่ไงมันต้องรีบรักษา
มึงอ่ะ
เมื่อกี้เก็บเกงในเลย
เออ
มันก็มันไม่ใช่คำตอบปะ
มันต้องรีบรักษาไม่เกินห้าเดือน
เออมึงว่าอะไร
หมู
เพราะอะไรเพราะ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 นักบางคนนัก
คิดว่าอินเดียน่าจะไม่กินหมูก็เลยให้เรียก
เก็บไปเลยเหรอ
อืมก็คือแบบ
ไม่ไหวป่ะ
เดี๋ยวนะ
ก็คือฆ่าทิ้งไปเลย
ถ้าคำตอบแบบดูปกติคนสุดคือของนิวนะ
ลูกสัตว์ ลูกสัตว์ ไม่ใช่ลูกลูกสัตว์
ใช่แล้วคิดว่ามันจะใช่เหรอ
ใช่
ของนิวอ่ะมันมัน
แต่นิว
มันจะออกมาง่ายอย่างนี้
มันดู
แล้ว
เลยเหรอ
มันดูจริงเกินไป
ดูแต่ละอันดิ
เออมันดูแบบ
จริงๆ
มันดูเป็นความจริงเกินไปไม่ใช่
ใช่มันดูเหมือนไอเคเมื่อกี้
เออ อันเนี้ยของผมอ่ะลูก
แล้วต้นไม้มันใช่หรอ
ลูกสัตว์ลูกลูกของสัตว์เลี้ยงทุกชนิดที่อายุไม่เกินห้าเดือน
เคเคอย่าทำหน้าจริงจังดิขอร้อง
แต่ พี่เราฟังนะทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดจากต้นไม้
ต้นเหี้ยเลย
แล้ว
สัตว์ทุกตัวถ้าไม่มีต้นไม้จะมีชีวิตอยู่ยังไง
แล้วปฐมพยาบาลอะไร
เอาก็ถ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดของประเทศตายไปขึ้นมา
แล้วถ้าเรียกรถพยาบาลหมอมาลุมกับต้นไม้ทำไมอ่ะ
มึงเออมึงจะให้หมอปั๊มหัวใจต้นไม้เหรอ
แต่ละคำตอบของเตงคือแบบอะไรอ่ะ
ตรงนั้นที่อยู่คาร์บอนอาจจะไม่ดี
ตั้งแต่เพนกวินแล้วนะ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่มนุษย์
ก็สัตว์ไง
เป็นเป็นต้นไม้ก็ได้เหรอวะ
ต้นไม้มันเป็นคนละสปีชีส์นะพี่
ต้นไม้เป็นมนุษย์ปะล่ะไม่ใช่ไงก็ก็แสดงว่าเข้า
ของผมยังมีความเป็นไปได้มากที่สุดละ
อันเนี้ยตอบกว้าง
สัตว์ห้าเดือนน่ะเหรอ
ซึ่งมันดูเป็นแง่กฎหมายนะพี่ลองคิดภาพดีลองคิดดีๆ
ใช่ สัตว์ห้าเดือน นี่เพิ่งแบบ
ตอบ นิว ไม่เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ มึงว่านะ
ไม่ไม่ไม่ตอบแล้ว
ถือว่าโกหกแน่เลยว่ะไม่เอาวิชาการมาสู้อ่ะ
ทำไมทำไมถึงคิดว่าเป็นนิว ทำไมถึงคิดว่าเป็นนิว
ก็มันดูมีหลักการสุดอ่ะแต่จริงๆแม่งไม่น่าใช่แล้วนะ
ถ้าพี่ไมค์ตอบนิวถูกนะครับพี่ไมค์จะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในรายการของเราเลย
แต่ว่า
แต่ว่าถ้าตอบผิดนะครับ
กูอยากเปลี่ยนเลยอ่ะแม่งเอ้ย
ก็จะโง่เหมือนกันอย่างพวกเราทุกคนนิว
ได้
อย่าบอกนะคำตอบที่บ้าที่สุดคือต้นไม้อ่ะ
เป็นคำตอบที่
พี่
ผิด
เอ้ย
อ่าต้อนรับคนโง่เข้าครับอีกหนึ่งคน
มีโอกาสจะเป็นที่สองเอ้ยที่หนึ่งคู่
ยังมีโอกาส
ธรรมชาติให้กำเนิดทุกสรรพสิ่ง
ผม
อย่าบอกว่าเป็นต้นไม้กูจะบ้าแล้ว
ต้นไม้โง่เกินใช่โง่เกิน
คุณย่าเคยกล่าวไว้ว่า
ปัญญาอ่อน
ทุกอย่างเกิดจากต้นหญ้า
ย่าไหน
แต่กูว่าต้นไม้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ยัง มันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นผมคนเชื่องั้น
เชื่อทำเหี้ยอะไร
ตามหลักตามหลักความคิด
กูคิดว่าเขาแค่
หลักอะไรของมึง
ทฤษฎีสมคบคิด
กูว่ามันจะมีกฎหมายกฎหมายแปลกๆแค่โลกสวยแต่จริงๆก็ก็คือ
เจ้าของโรงพยาบาลชื่อเนยวะ
คนก็ไม่ค่อยเรียก
เดี๋ยวนะถ้าคำตอบเป็นต้นไม้นี่กูจะไปหาคำตอบจริงๆนะว่าใครเป็นคนเขียนไอ้เหี้ยดิ
คืออ่ะพี่เราฟังในความคิดผมนะอินเดียน่ะเขาอยู่กับธรรมชาติค่อนข้างเยอะเพราะมันมีสิ่งมีชีวิตนู่นนี่นั่นมีเทพมีนั่นมีนู่นมีนี่พี่เขามีอย่างเทพช้างเทพนู่นเทพวัวเกิดมาถ้าไม่เหยียบต้นไม้เจ็ดต้น
ไม่ พี่ พี่
ตอบเคเคแล้วกันทั้งนั้
สัตว์ทุกชนิดที่อายุไม่เกินห้าเดือนเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เฮ้ยผมแชมป์เย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้
ยัง
เรามาดูกันนะครับว่าพี่ไม้
โคตรปัญญาอ่อนเลยต้นไม้อ่ะ
จนคนสุดท้ายพี่ไม้จะบอกว่าตอนนี้เหลือสองอัน
เดี๋ยวนะถามจริงหมูไม่เข้าหัวมึงเลยเหรอ
พี่เราชอบขี่หมู
เอาดีๆ เอาจริงหมูไม่
พี่เราเคยปั๊มหัวใจหมู
คือถ้าหมูเขาไม่แดกแล้วเขามันดูจะ
ตอบหมู
ฮะ
ยังไม่ยอมตอบต้นไม้หรอกปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
หมูไม่เอา
หมูเพีย ฮะ
ยังไม่ยอมตอบต้นไม้หรอกปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
คำตอบคือต้นไม้ครับผม
เอ้ยโง่สุดของวันนี้
กูยังไม่เชื่อเลยว่ากูถูกไอ้เหี้ย
ไม่ถ้ากูเรียกต้นไม้ต้นนี้เหี่ยวแล้วเรียกมากวนตีนอย่างเงี้ยแบบรั่ว
แบบต้นไม้ที่โตแค่เนี้ยเฮ้ยคุณหมอต้นตาย
เขา
ช่วยให้หน่อยแล้วเขาต้องก็เฮ้ยเคลียร์
แล้วคำถามมันจริงปะเนี่ยกูอยากรู้อ่ะ เออ มันบ้าเกินไปนะ
ข้อข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลจริงสำหรับวันนี้นะครับคนที่จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทุกคนตอบกันผิดหมดเลยแต่คนที่ดูฉลาดที่สุดนะครับจะมีสองคน
อะไรคนเดียว
อ่า คนเดียวเหรอ
ไม่ยอมด้วย
คนเดียว
อ่ะมีมีคนเดียวนะนั่นคือพี่พีครับผมตอบถูกในสองรอบแล้วก็มีคนที่โง่ที่สุดสองคนเหมือนกัน
เอ้ ย
เอางี้ดีกว่าคุณชอบคำใบ้ของใครสุดครับ
เออ
เออ
ต้นไม้กูเจ๋งสุดละ
สำหรับวันนี้นะถ้าเพื่อนๆทางบ้านชอบที่พวกเราเล่นบอร์ดเกมกันนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอยากให้มีอีกรับรองว่าเจอพวกเราอีกแน่นอนนะส่วนวันนี้พวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่
ครับผม
อี พี หน้าครับ
และอย่าลืมถ้าต้นไม้ของคุณป่วย ปล่อยมันตายไปครับเพราะนี่ประเทศไทยครับ
หนึ่ง อะไรนะ